ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาที่บริเวณลานพระรูปราชาอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ที่ทำการอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรีศรีกัมพีนายอำเภอลาดยาว เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธี วันปิยมหาราชตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี ได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งมีความหมายว่า พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน และรัฐบาลจึงได้ประกาศให้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันปิยมหาราช ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ นายจักริดเอ่งชวน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ นางจินตนาทองจันทร์ รักษาราชการแทนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ จัดการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางสาวกรวลีแม้นพยัคฆ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมเป็นสักขีพยาน ในการจับสลากแบ่งสาย การแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดนครสวรรค์ ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำหรับการแบ่งสายแข่งเรือประกอบด้วย เรือยาวใหญ่ 55 ฝีพาย เรือยาวกลาง 40 ฝีพาย เรือยาวเล็ก 30 ฝีพายภายในจังหวัด เรือตะเข้ 7 ฝีพาย พร้อมเชิญเที่ยวงานการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดนครสวรรค์ ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ 18-27 ตุลาคมนี้ ณ สนามแข่งเรือหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ โดยวันที่ 24-25 ตุลาคม ชมการแข่งขันเรือตะเข้กลางคืน และวันที่ 26-27 ตุลาคม ชมการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน กลางวัน โดยภายในงานมีสินค้าและร้านดังจำหน่ายหลากหลาย สวนสนุก และการแสดงคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดังทุกค่ำคืน เจ้าหน้าที่ได้ทำการเปิดประตูอ่างเก็บน้ำคลองโพ อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อเร่งระบายน้ำออกวันละประมาณ 13 ล้านลูกบาศก์เมตร หลังในพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่องจนน้ำเต็มอ่างและล้นสปริงเวย์ นายเอกฉัตรเอี่ยมตาล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ เปิดเผยว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมา จังหวัดนครสวรรค์มีฝนตกหนัก ทำให้น้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำคลองโพ ในพื้นที่อำเภอแม่เปิลมีน้ำเต็มอ่างเกิน 100% และล้นสปริงเวย์ไหลออกนอกอ่างอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ต้องประเมินสถานการณ์ในอ่างเก็บน้ำคลองโพ และทำการปล่อยน้ำออกวันละประมาณ 13 ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมกับแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ท้ายอ่าง ทั้งจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานี ให้มีการเฝ้าระวังสถานการณ์ป้องกัน รับมือ เพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว พร้อมให้ประชาชนได้ติดตามสถานการณ์แจ้งเตือนในเขตพื้นที่เสี่ยงภัยล่วงหน้าจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ และติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
ผมเอกชัยเอี่ยมตาลครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครสวรรค์ครับ แล้วก็ทางด้านขวาของผมเนี่ยคือหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำที่1นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายคือหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำที่5นะครับซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยแล้วก็รับน้ำในการบริหารจัดการน้ำเขตต่อจังหวัดต่ออำเภอต่อกันนะครับ ในส่วนของที่เรายืนอยู่นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองโพนะครับอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งเกิดปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของฤดูฝนนะครับเรื่องมีฝนตกนะครับที่อำเภอแม่เปิลแล้วก็อำเภอแม่วงนะครับซึ่งวัดได้ประมาณ110มิลลิเมตรนะครับซึ่งทำให้ณวันนี้นะครับก็คืออ่างเก็บน้ำคลองโพเนี่ยเต็ม 100% อยู่แล้วนะครับแล้ว ก็มีการระบายน้ำล้นสปินเวย์เนี่ยประมาณ13 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการเราก็มีการแจ้งเตือนนะครับตั้งแต่วันที่ 21 เรามีการแจ้งเตือนทั้งท้องถิ่นทั้งอำเภอที่เกี่ยวข้องแล้วก็อำเภอที่อยู่ในจังหวัดอุทัยธานีนะครับว่า น้ำที่ล้นไปจะมีผลกระทบตรงไหนบ้างนะครับเพราะนั้นในเรื่องของการแจ้งเตือนและก็ผลกระทบต่อเกษตรกรเนี่ยทางกรมชลประทานนะครับสทนชนะครับมีความห่วงใยนะครับก็เลยใช้10มาตรการของฤดูฝนเนี่ยในการบริหารจัดการมาโดยตลอดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับต่อไปเนี้ยก็คือจะมีข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเราก็ดำเนินการในเรื่องของข้อสั่งการ6ข้อด้วยนะครับประกอบกับในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยเราใช้ อาคารชลประทานนะครับที่อยู่ด้านท้ายอาคารด้านท้ายอ่างทั้งหมดนะครับในการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเขตลาดยาวไม่ว่าจะเป็นเขตของชุมตะบงลงไปที่ โกกพระหรือลงไปที่
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่โรงแรมเดอะไฮเพสอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชน 5 ภูมิภาคครั้งแรก โดยมีดร.ธนกร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นประธานในพิธีเปิด มีหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงาน โดยดร.ธนกร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กล่าวว่าการเปิดเวทีในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เกี่ยวกับการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับภูมิภาค เพื่อนำไปสู่การกำหนดนโยบาย และแนวทางการทำงานของกองทุน ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน โดยภายในงานมีการบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิ การเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อที่น่าสนใจ และกิจกรรมกลุ่มเพื่อระดมสมองและสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆ และเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกองทุน ที่มุ่งเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการกำหนดนโยบาย และทิศทางการพัฒนาสื่อของประเทศ โดยต้องการให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่สื่อเป็นพลังบวก และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนไทย สำหรับกิจกรรมเวทีส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน 5 ภูมิภาค ในปี 2567 กำหนดจัดครั้งต่อไปครั้งที่ 2 ภาคเหนือในวันที่ 31 ตุลาคม ณ มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก ครั้งที่ 3 ภาคใต้ในวันที่ 14 พฤศจิกายน ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง จังหวัดตรัง และครั้งที่ 4 ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก วันที่ 3 ธันวาคม ณ โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพบางนา เพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ และรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนให้มากที่สุด ที่สวนโครงการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเขตนิคมสหกรณ์หรือสวนป้าหล่อ ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านคลองมะเลา หมู่ที่ 8 ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี นางอมราสีดำอายุ 59 ปี ได้ปลูกพืชสวนเกษตรผสมผสาน สามารถเก็บขายได้ตลอดทั้งปี โดยภายในสวนจะมีทั้งมัมเบอรี่ ทุเรียน ชมพู่ ข่า และพืชสวนอื่นๆ อีกมากมายในพื้นที่ 8 ไร่ ซึ่งในช่วงปลายเดือนตุลาคม พืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวที่จะสามารถสร้างรายได้ เก็บขายส่งให้กับลูกค้า และได้เงินมากกว่าวันละ 1,000 บาท คือสะเดาพันทวาย ที่ปลูกภายในสวนมากกว่า 50 ต้น โดยที่ไม่ใช้สารเคมี ซึ่งลักษณะของสะเดาพันทวายจะมีรสชาติขมน้อยแต่มัน รับประทานง่าย สามารถรับประทานร่วมกับน้ำพริก หรืออาหารได้หลากหลายเมนู โดยนางอมราสีดำเจ้าของสวนสะเดา กล่าวว่าตนเองได้ปลูกสะเดาพันทวายมานานกว่า 8 ปี ช่วงที่ดอกสะเดาออกใหม่ก็จะเก็บได้วันละประมาณ 3-5 กิโลกรัม หลังจากที่ต้นสะเดาเริ่มโตและออกดอก จะสามารถเก็บดอกสะเดาส่งขายได้มากกว่าวันละ 10 กิโลกรัม หรือบางช่วงจะสามารถเก็บได้มากกว่า 50-60 กิโลกรัมต่อวัน ส่วนราคาดอกสะเดาตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 120 บาท โดยภายในสวนจะมีดอกสะเดาพันทวาย และสะเดามันพันปราจีน สะเดาพันทวายที่จะเริ่มออกดอกในช่วงปลายเดือนนี้ ไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์
ปลูกสะเดามา8 ปีแล้ว
อืม
ออกมาเก็บบ้านอีกอะได้ปีมือละ10 กิโลมือละ5 โล ออกแรกๆก็5 โล4 โล3 โล ออกหลายๆก็50 โล60 โล
อืมตอนนี้สะเดาโลเท่าไหร่
โล120 บาท
อืมเป็นสะเดาพันธุ์ยังครับ
ทวาย
อืม
สะเดามันก็มีสะเดามันพันธุ์ของไปกิน
อืม
อันนี้สะเดาไหว้ออกไว้กลัวสะเดามันออกปีใหม่
ลูกค้ามารับเองหรือว่าไปส่ง
บางทีกับไปส่งกับมี่เขามารับเองกับมี่
อืมสวนอยู่ไสครับนี่
สวนอยู่บ้านคลองอุดม
ตำบลหยังครับ
ตำบลหนองกี บ้านคลองมาเล่าแหละมันคือกลาง
อืม ลูกค้าสนใจก็คือมาซื้อมาที่สวนได้
จ้ามาที่สวนได้จ้า
อืม
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้วซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษา ให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทย มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวม สูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
เมื่อทุกชีวิต ไม่อาจมีใครเลือกเกิด และชาติกำเนิด ไม่อาจมีใครหลีกหนี เราต่างเกิดมา ก็เพื่อทำต่างหน้าที่ แผ่นดินจึงต้องมีบุรุษที่มากบุญญา ผู้เป็นความหวัง ของคนไทยทั้งชาติ เข้มแข็งและองอาจเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา เจ้าชายติดดิน แต่ใจสูงเกินยศถา ให้ชาวประชา ได้อยู่อาศัยใบบุญ หน้าที่ติดตัวตั้งแต่ลืมตา คือลูกพระราชาที่โลกเทิดทูนดวงใจของแม่ แบบอย่างลูกผู้รู้คุณ แทนความอบอุ่น แห่งรักและกตัญญู องค์คือเจ้าฟ้า ผู้เอ่ยคำว่าเท่ากัน คนไทยจึงผูกพัน และอยากให้ท่านทรงรับรู้ทุกพระเมตตา ทุกความห่วงหาโอบอุ้มชู ซาบซึ้งและยังอยู่ในใจคนไทยทุกทุกดวง หน้าที่ติดตัวตั้งแต่ลืมตา คือลูกพระราชาที่โลกเทิดทูน ดวงใจของแม่ แบบอย่างลูกผู้รู้คุณ แทนความอบอุ่น แห่งรักและกตัญญู องค์คือเจ้าฟ้า ผู้เอ่ยคำว่าเท่ากัน คนไทยจึงผูกพัน และอยากให้ท่านทรงรับรู้ ทุกพระเมตตา ทุกความห่วงหาโอบอุ้มชู ซาบซึ้งและยังอยู่ในใจคนไทยทุกทุกดวง